สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเสี่ยเมธวิถีบ้านๆครับ วันนี้พากันมาจับปูใส่เบ็ดครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เสี่ยเมธวิถีบ้านๆครับ ขอบคุณครับ มาเลยครับ กดคลิปดูครับ ครับมันเจอแล้วครับรูหนึ่งครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับ นี่ครับรูอย่างใหญ่เลยครับ ปูครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ นี่ครับโอ้รูอย่างใหญ่เลยครับ นี่ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะอยู่กันไหมครับ เฮ้ย อยู่ครับ ได้แล้วครับตัวอย่างใหญ่เลยครับ สุดยอดนี่ นี่ครับ โอ้โห ตัวแรกก็หมานเลยครับไม่ต้องทำอะไรยากเลยครับ มันโกยรูอยู่ตื้นๆครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกครับ กดปิดไปก่อน ครับมันเจอแล้วครับรูหนึ่งครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับ นี่ครับรูอย่างใหญ่เลยครับ ปูครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ นี่ครับโอ้รูอย่างใหญ่เลยครับ นี่ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะอยู่กันไหมครับ เฮ้ย อยู่ครับ ได้แล้วครับตัวอย่างใหญ่เลยครับ สุดยอดนี่ นี่ครับ โอ้โห ตัวแรกก็หมานเลยครับไม่ต้องทำอะไรยากเลยครับ มันโกยรูอยู่ตื้นๆครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกครับ กดปิดไปก่อน นี่ครับเจอแล้วครับรู้ครับ เดี๋ยวดู โอเคครับ เจอแล้วครับ ออกมาแล้วครับ นี่อีกรูหนึ่งครับ ตัวใหญ่มากครับ โอ้ นี่ครับได้แล้วขาขาด ขาดขานี่ครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกรูหนึ่งกันครับ ไหนรูเมื่อกี้นี่เนี่ยอยู่ไหมครับว่ามันจะอยู่ไหมรู้ดูครับ รูนี่ไม่น่าจะอยู่ครับ ปิดก่อน เจออีกแล้วครับรูหนึ่งครับ โอ้เจ็บหอยเชอรี่ เจออีกแล้วครับไม่รู้ว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ครับ จกดูครับ ไม่อยู่ครับรูตันครับ เดี๋ยวมาดูรูต่อไปครับ มากันเลยครับ นี่รูปลาไหลนะครับ นี่รูปลาไหล
นี่เห็นขานี่เห็นขาเลยไหมยาว
ไหน
นี่กักเลย
เห็นขานี่
นี่
เออเห็นเลยครับเดี๋ยวนะ
ดูนี่ นี่กักไว้
เดี๋ยวเราจะแงะ
อืมกักเราเนี่ยมัน
อืม
อืมลุกเลย ปล่อยเลย ตัวใหญ่อยู่ด้วยนะ
ดึงกล้องออก ถ่ายไกลๆจังนิดหมายถึง
อืม
ถ่ายยัง
อืม
นี่ครับ สองตัวครับ รูเดียวมีสองตัวเลยครับ โอ้ตัวโคตรใหญ่ครับเดี๋ยวล่างให้ดู นี่ครับ ตัวสีม่วงอย่างม่วงเลยครับ ขุดเสร็จแล้วก็ต้องปิดรูให้เขาหน่อยนะครับ ครับเห็นอีกรูหนึ่งแล้วครับมาดูกันครับ แล้วจะแหย่มันขึ้นมาครับ นี่ครับ วิธีการแหย่รูปูครับ มาถ่ายเห็นรูปูด้วย นี่ครับ นี่ครับแหย่ขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมไปแล้ว นี่ครับ โอ้โห ถ่ายเลยครับ มาดู นี่ครับมาเจอทางหนูครับนี่ครับรอยกัดยาใหม่ๆเลยครับ นี่ครับ โอ้โห รอยกัดเมื่อคืนนี่ครับ เดี๋ยวเราต้องเอา เอาบ่วงมาดักไว้ครับ มาครับมาหาดูปูต่อครับ นะครับเจออีกหนึ่งรูแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ครับมาลุ้นกันครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจกหาดูนะครับ ได้แล้วครับ นี่ครับ ปูเยอะครับเขต บ้านผมครับ ไปครับไปดูกันต่อครับ เจออีกแล้วครับหนึ่งรูครับ โอ้หมานครับวันนี้ เอามันมุดครับ มันลงไปแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวจะแหย่ให้ดูครับ นี่ครับมาแล้วครับออกมาแล้วครับ เห็นไหมกล้องเห็นไหมมาแล้วครับเอ้ย รุด เออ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  โอ้ พ่อยา เออเออเออ อืม นี่ครับ โอ้กว่าจะได้ครับ เออเออเออ ผมไม่ใช่ลาวนะผมไทยเฮ้ยแล้วครับมาดูกันครับนี่ครับ ครับออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับ มาถ่ายใกล้ๆนี่ครับ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับนี่ครับครับเอ้ยอ๋อออกจากรูหนึ่งมาเข้ารูหนึ่งครับ มาติดเลย ไปแล้วครับโอ้ออกมาแล้วออกมาแล้วครับ ตัวเดิมครับนี่ได้แล้วครับ สุดยอดครับ โคตรไวแล้วครับตัวนี้ สำหรับ
เป็นกระหมายตัวเฮ้ย
เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่ง นี่ครับ อีกลูกหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันครับไม่รู้ว่าจะอยู่ไม่อยู่อยู่ครับเห็นแล้วครับ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โหออกมาโคตรไวแล้วครับ ตอบก่อน มาดูรูนี่ตัวยังใหญ่เลยครับ เฮ้ย ลงไปคืนละแง่หลัดครับคืนเลย โอ้โห ลงไปแล้วครับไม่ขึ้นเดี๋ยว จกดูเลยครับ กระเทือนละ เราจะจกเข้าไปในรูมันเลยครับนี่ครับเจอแล้วครับ รูไม่ลึกครับ เจอแล้วครับ เจอตัวแล้วครับ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวตั้งท่าจกก่อนครับ ปูนาเนี่ยมันจะอยู่ บางรูก็อยู่สองตัวครับ แต่ว่ารูนี่ ใหญ่มากครับ มาแตกใกล้ๆลงมาอีกครับ เฮ้ยสองตัวครับดูนี่สองตัวอีกแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยว ล้างก่อนครับ เดี๋ยวจะให้เห็นชัดๆครับ นี่ครับ ดูนี่สองตัวครับ เดี๋ยวดูอีกเผื่อมีสามครับ ไม่มีแล้วครับ นี่แล้วครับเพื่อนๆมาดูกันครับ มาดูใกล้ๆครับ มาดูใกล้ๆครับ นี่ครับออกมาแล้วครับ ง่ายมากครับ จะเขารู้คืน ครับ เดี๋ยวเราก็จะ มาดูกันต่อครับเดี๋ยวมาดูรูนี่อีกครับ เป็นสีแบบ เหมือนจะใช่นะครับนี่ครับ มาดูกันว่าจะอยู่ไหมครับ เราต้องจกมาดูครับ อยู่ไหม ไม่อยู่ครับไปมาเรื่อยๆเลย นี่ครับดูนี่ก็น่าจะอยู่นะครับ มาชมกันครับ เราจะจกดูเลยครับ ดูที่สวยเลย โอ้ดูหลอดไปใต้นี่เว้ย ลึกเกินครับตกไม่ถึงครับ หยุดคลิป นะครับหากันต่อครับ มีขาดิน ครับหนองน้ำแบบนี้น่าจะมีแต่ว่า ไม่มีครับ หยุดก่อนหยุดคลิป ไปครับหาต่อครับ เจอไหมครับ แถวนี้มัน แต่ก่อนมันเยอะครับ แต่เดี๋ยวนี้ เขาพ่นยาพ่นอะไรครับ พ่นยาเขาครับ เลยไม่ค่อยมี ครับ เรามาดูกัน เห็นไหม เจอไหม ไหน
ไม่ที่มาก็ได้
ได้ไหม โอ้ ครับไปดูกันต่อครับ อากาศมันร้อนครับมันจะออกดีเป็นปกติครับ เพราะว่า ปูนี่ถ้า ถ้าร้อนๆนี่มันจะอยู่ ไม่มีหรอกมันจะออกมาหาอยู่ตามน้ำตื้นๆครับ ครับ มันชอบอยู่ตามน้ำตื้นๆ หาปูเตรียมไว้ไป ใส่เบ็ดครับ แล้ว คลิปหน้าจะพาไป ใส่เบ็ดเหยื่อปูครับวันนี้เตรียมไว้ก่อนครับ วันนี้ก็ เตรียมไว้ถ้าได้หลายๆ ก็จะได้ไปใส่เบ็ดครับถ้าได้ปูไม่เยอะก็ไม่ได้ใส่ครับ ครับ ก็มาสรุปคลิปวันนี้ครับ <laughs> พอได้อยู่ครับ มาดูกันครับ นี่ครับ พอได้อยู่ พอได้ไปใส่ครับตัว ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับปลาใหญ่มันกินดีครับนี่ พอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวบางทีก็จะไปเอา เหยื่อเขียดเพิ่มครับ เพราะว่า เขียดปลาก็กินดีกันครับแต่ว่ามันหายาก บางทีถ้าได้ เหยื่อเขียดเพิ่มก็จะจะดีครับ พวกปลาช่อนปลาดุกกินดีเหยื่อเขียด แต่งูก็กินดีกันครับ สรุปผลว่าวันนี้ พอได้อยู่ครับปูครับ คลิปนี้ก็ต้องลาเพียงเท่านี้ครับ ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องใหม่ครับ ช่องเสี่ยเมธวิถีบ้านๆครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ